ค่อนข้างจะนิ่งแล้วค่ะสำหรับพรรคเพื่อไทย
ครับ
สำหรับตัวผู้ที่จะลงผู้ว่าแต่ตอนนี้ที่ยังไม่นิ่งก็คือทางพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ใช่ครับ
ทางฝ่ายเพื่อไทยเป็นยังไงคะล่าสุดที่บอกว่านิ่งแล้ว
ล่าสุด คือหลังจากที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้ประชุมกับบรรดาสสสกสคภาคกรุงเทพมหานครเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็บอกว่าไม่ถอนตัวประกาศถอนตัวแล้วแล้วคุณหญิงก็มาพูดย้ำอีกทีใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวต่อเป็นแถลงการย้ำว่าเหตุผลในการไม่ลงคืออะไร ถ้าตรงนี้มันชัดแล้วว่าพลตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญเลขาธิการปปสจะเป็นตัวเลือกของพรรคเพื่อไทยในการลงสนามผู้ว่ากทม
อืมอันนี้คือหน้าฉากคุณหญิงก็บอกว่าโอเคขอไปทำเรื่องงานบุญ
ครับ แต่แต่หลัง
ก่อนแต่หลังฉากเบื้องหลังจริงๆ
เพราะว่าเบื้องหลังการถ่ายทำในเรื่องนี้ว่ามีการงัดข้อพอสมควรที่มีความรุนแรงในระดับหนึ่งภายในพรรค
อ่า ค่ะเห็นบอกว่าการเจรจานัดเจรจาล่าสุดปรากฏว่านายกไม่ไป
ครับ ครับนายกไม่มาวันวันศุกร์ที่แล้วนายกไม่ไปเนี่ยก็เลยมันก็เป็นสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกนัยยะทางการเมืองได้ว่า
ค่ะ คุณหญิงหน่อยถอยเถอะ
ครับ
อืมค่ะอันนี้คือฝ่ายเพื่อไทยก็เป็นคุณพงศพัฒน์รอแต่ว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวเป็นทางการ
เห็น
ฝ่ายประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เนี่ยก็ล่าสุดที่ทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรเนี่ยผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเนี่ยได้แถลงข่าวเปิดตัวนโยบายของตัวเองว่าหากได้ลงสมัครต่อเนี่ยจะทำนโยบายขึ้นรถไฟฟ้าลดราคาและให้ขึ้นฟรีภายในสี่ปีใน
อืม ค่ะรถไฟฟ้ารถเมล์
ครับในช่วงวาระการดำรงตำแหน่งสี่ปีข้างหน้าหากได้ลงสมัครซึ่งท่าทีอย่างที่ทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ได้กระทำไปนั้นน่ะมันคล้ายว่าเป็นการบีบ
ค่ะ ค่ะ ใช่
เพราะว่าเป็นการพูดก่อนที่พรรคจะมีมติอย่างนี้ใครๆก็คือสังคมมามองออกว่าก่อนที่
อืม ค่ะ นี่แหละคือการบีบเพราะว่าก่อนหน้านี้หม่อมสุขุมพันธ์ก็บอกแล้วนี่ว่าจะลง
ครับ จะลงแต่ว่าพรรคก็ยังไม่ชัดเจนซึ่ง
พรรคก็นิ่ง
ทางแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอใกล้ๆก่อนเปิดตัวใกล้ๆทีเดียวเพราะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมดวาระสิบมกราคมปีหน้าบอกในวันนั้นก็เปิดตัวทันเพราะยังไงก็มีเวลาหาเสียงทันตามกฎหมายกำหนดแต่ในข้อเท็จจริงก็คือปัญหาภายในของประชาธิปัตย์ด้วยเช่นกันเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าทางคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยการทำงานในรอบที่ผ่านมาผลงานก็ไม่โดดเด่นนัก
อืม ค่ะ อืม อืม ไม่เข้าตา
หนำซ้ำยังโดนโจมตีในหลายกระแสด้วยทั้งเรื่อง
อืม
ซีซี
ค่ะ
ที วี น้ำท่วมเรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะ
เรื่องเรื่องหนักที่สุดฟุตซอลสนามฟุตซอล
ใช่ครับสนามฟุตซอลเนี่ยโดนมาแบบว่าไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้สังคมเลย
อืมก็มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้สิ่งที่คุณสุพันธ์ออกมาเมื่อวานก็คือการบีบแต่เมื่อเช้าคุณสุขุมพันธ์บอกว่าไม่ใช่นะ
ครับ ครับ ใช่ฮะ
อืม
ได้พูดคุณคุณชายสุขุมพันธ์ก็ไปพูดที่ที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์ที่หัวหิน
หัวหินค่ะ
บอกว่าไม่ได้บีบก็เสนอเฉยๆว่าพรรคเลือกก็เสนอขึ้นมาแต่ถ้าพรรคไม่ส่งส่งตัวเองลงสมัครตัวเองก็ไม่ลงอิสระนะ
อืม ค่ะที่ที่ฉันติดใจมากก็คือว่ามีการพูดกันว่าถ้าพรรคไม่ส่งคุณชายลงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คุณชายจะไปลงอิสระหรือเปล่า
ไม่ลงคุณชายบอกนะว่าไม่ลงบอกยืนยันว่าไม่ลงไม่ลงในนามอิสระ
อื
แต่ว่าไอ้เรื่องนี้ในข้อเท็จจริงเนี่ยมันภายในประชาธิปัตย์ก็มีตัวเลือกสองสามคน
อืม ใช่เห็นคุณองอาจพูดอยู่
ซึ่งทางคุณ ครับ คุณองอาจ คล้ามไพบูลย์ประธานพรรคกทมพูดอยู่ว่าในพรรคก็มีตัวเลือกสองสามคน
คุณสมัชชาไปสืบเสาะมาเป็นยังไงบ้างมีใครบ้าง
เราจะ สอบถาม สืบเสาะข้อมูลกันทั้งจากผู้สื่อข่าวที่ดูแลพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็แหล่งข่าวในประชาธิปัตย์
คนวงในค่ะ
ครับก็มีสามคนคืออย่างที่รู้เป็นข่าวคือหนึ่งคุณกรณ์ จาติกวณิชรองหัวหน้าพรรค
อืม ค่ะ
ซึ่งแน่นอนคุณกรณ์ไม่อยากเพราะตัวเองคาดหวังว่าในอนาคตแกจะ
คิดว่าจะมีอนาคตที่ดีกว่าการเป็นผู้ว่า
ดีกว่า ครับ
ค่ะ
สองคือคุณองอาจ คล้ามไพบูลย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานพรรคกทมซึ่งเป็นคนที่หัวอ่อนที่ทำงานให้พรรคมาซ้ายหันพูดง่ายซ้ายหันขวาหันค่อนข้างโอเคกว่าคุณชาย
อืม อืม ค่ะ อืม
สามตัวคุณชายสุขุมพันธ์
อืม
พอช้อยสามสามรายชื่อนี้ก็มีอยู่เท่านี้แต่ว่าคนที่ออกตัวแรกสุดคือคุณชาย
ค่ะ อืม คือตอนนี้ภายในพรรคเองเนี่ยก็กังวลอยู่ว่าถ้าส่งคุณชายลงเนี่ย
ครับ อืม ครับ
จะพลาดหรือเปล่า
ตรงนี้ปัญหาเพราะว่าโพลเนี่ย ตอนแรกเนี่ยสูสีกันระหว่างหากว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์กับคุณคุณชายสุขุมพันธ์นี่
อืม
โพลที่ออกมาเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมามันยี่สิบคุณคุณชายสุขุมพันธ์ยี่สิบหกจุดหนึ่งคุณหญิงสุดารัตน์ยี่สิบหก
ค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยโพลวัดมาใหม่แล้วว่ากลายว่าพลพลตำรวจเอกพงศพัศแซงคุณคุณชายสุขุมพันธ์
อืม มันน่ากลัวเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งคือคุณชายก็บอกว่าพรรคก็กลัวจะพลาด
ครับ
อีกคนหนึ่งคุณองอาจ
ครับ
ถ้ามองกันตามตรงก็
ไม่ popular เท่านี้
ไม่ไหวนะ
ครับ
คนที่ช้อยที่ดีที่สุด อ่ะ ถ้าพูดถึงในสายตาคนคอการเมืองที่ติดตามการเมืองก็ต้องฟันธงว่าจริงๆคุณกรณ์
ครับ
ถ้าส่งคุณกรณ์
ใช่
safe ที่สุด แต่ปัญหาคือว่าคุณกรณ์จะเอาหรือเปล่า
ใช่ครับ ก่อนไม่เอา แต่เท่าที่ดูจากกระแสข่าวมาไม่เอา
อืมแต่มีจริงๆมีคนบอกนะว่า
เพราะตัวเองหวังที่ดีกว่า ครับ
คุณกรณ์น่าจะคิดในอีกมุมหนึ่ง แทนที่จะคิดว่าเอ้ยมีโอกาส
อืม
ก้าวหน้ามากกว่าการเป็นผู้ว่า
อืม
มีคนบอกว่าเอ๊ะประชาธิปัตย์เนี่ย เมื่อไหร่เลือกตั้งเมื่อไหร่จะชนะ จะได้มาเป็นรัฐบาล
อืม
ยังไม่เห็นอนาคต
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณกรณ์แล้วก็ทางพรรคประชาธิปัตย์เองก็ต้องติดตามดูค่ะ
ครับ
เพราะว่าถึงที่สุดแล้ว ตอนนี้สองพรรค เลือกที่จะยังไม่เปิดตัว เพราะว่ายิ่งเปิดตัวเร็วก็โดนโจมตีเร็ว แล้วก็ช้ำเร็วก็ต้องรอไปจนถึงวันหมดวาระของผู้ว่าคนปัจจุบันก็คือ
ครับ
สิบ มกราคม แล้วก็รอดูว่าทั้งสองพรรคจะส่งใครค่ะ